อ่ะ โอเคครับ วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกม
อืม
Fortnite ให้น้องๆทุกๆคนดูกันนะครับ เฮ้ย อันนี้เราอยู่กับไอตัวอะไร
อะไอตัวอะไร
เนี่ยตัวเองมันชื่อตัวอะไร
ตัวไอ้ม่วง
เออ นั่นแหละครับ ตัวไอ้ม่วงธานอสนั่นแหละครับ
มันม่วง
แล้วกดเริ่มกันเลย นี่นะกด B มันสามารถเต้นได้ แล้วแต่อีโมดที่เราเลือกมา เฮ้ย เฮ้ย เต้นเหมือนกันเลยวะ เฮ้ย กดพร้อมกันดิหนึ่งสองสาม
ตัว ตัวมันม่วง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเพิ่ง หนึ่ง สอง สาม <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม แน่ ไอ้นี่ช้า <laughs>
โอ้ยก็ perfect แล้วกัน
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอา Star Wars ดีกว่า
บักตา กินปลาทูนี่มันมากมา
พี่เอาดาร์ธเวเดอร์ดีกว่าวะ
อืม
นี่ครับ ดาร์ธเวเดอร์กับแบทแมน เฮ้ยแคปภาพไปทำปก
อุ้ย
ดาร์ธเวเดอร์กับแบทแมน
โอ้ยสภาพเหมือนเป็น multiverse อะ
เออ อันนี้ก็คือโลกแห่ง multiverse นะครับ พวกตัวเก่งๆซูเปอร์ฮีโร่อะไรมาอยู่ใน มาอยู่ใน Fortnite คือคุณจะเป็นลูกไก่เท่านั้นเลย ถ้าคุณไม่มีลูกปืน เราจะไปลงที่ไหนกัน
ลงจะอ่า
ลงอันนี้ไหม ฟอนส์ ฟอนส์จอห์นส์
ไหน
เนี่ย
ฟอนจอสัน
เออ ใช่ไหม มาอ่านว่าฟอนจอห์นสันเหรอ มั่วแล้ว ไอ้ดีมั่ว
ไหนเอาเอาออกก่อนฟอนจอนนี่ซี่อะไรนะ
ฟอนจอห์นนิสหรือเปล่า
จับไม่ได้ช่างมาก
เออ ยิ่งเอาคนโง่อังกฤษมาอยู่กับคนโง่อังกฤษก็ประมาณนี้ครับ ผมบอกเลย
ไม่ได้โง่เว้ย
แค่ไม่ได้เก่งเนาะ นี่แล้วก็ค่อยๆล่อนไป
แค่ออกตัวอักษรไม่เป็นเฉย
ดัก ดัก ดาร์ธเวเดอร์ติดปีกอะ แค่นั้นแหละ
ๆโอ้ยผมขับเครื่องบินแบทแมน
นี่ดู ไอ้นี่ยานควีนเจ็ตแบทแมน เฮ้ย แล้วมีคนขี่มังกรมาด้วยอยู่ตรงนั้นครับ
มังกร
น้องชายข้างหลังเองมีสองตัวนะ
มังกรที่โหลเหรอไหน ไหน ไม่มี ใช้ฮัดหลอกเด็กน้อยไม่ดีนะ
มีจริง ดูมันว่าผมหลอก มีจริงไหมล่ะมึง
ไปไหนน่ะ
ให้พี่ไปช่วยเปล่า
นั่งนั่นนั่นผมเห็นแล้ว
โอ้ของอันนี้คือกล่องดีนะ
โอ้ยยิงไม่โดนเลยต้องเอาสไนแล้ว
กล่องนี้กล่องดีมาก
หน้าหน้ามันอยู่พี่หน่อย
เฮ้ยน้องชายบนหัวพี่มี เปลี่ยนจอห์นวิก
เออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนทั้งสองทางเลย
พี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
ช่วยด้วย
สวยสวย อีกตัว อีกตัวอยู่นั่น อีกตัวอยู่นั่น มันลงข้างล่างแล้ว
ลิงไงลิงบาบูนเร็วพี่ชายไอ้ลิงบาบูน
มันอยู่ไหนวะ
บาบูนอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนมันขึ้นไปหาเราโอ้ย แล้วปวดหัวด้วยปะ
ช่วยพี่ ช่วยพี่ช่วยพี่
ไอ้พวกลิงบาบูน
ตาย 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 ตายแล้วครับ เรียบร้อยครับ
ไอ้พวกลิงบาบูนทั้งหลายเออเออ
พอตายเสร็จเราก็เต้น ดาร์ธเวเดอร์วิ่งท่านารูโตะ อิเซโดเซ เตคุมิโนนุโนไล
วินปลาทูเตเน
โมคุลาวา นารูโตะ
วิน
แต่คนไทยไม่นิยมเล่นกัน
เออวอโซนอะ
คนไทยเราไปเล่นเกมอะไรไม่รู้
เออ วอโซนอะคนเล่นเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย พี่ได้ยินเสียงเท้า น้องชายนี่มันอยู่นี่ ช่วยพี่ด่วน
ผมยิงอีกตัวบนเขาอยู่พี่ชาย
เฮ้ย เอ็งช่วยพี่ยิงกับไอ้นี่ก่อน
ยิงไอตัวบนเขาอยู่แป๊บนึง
น็อกน็อกน็อก ไอ้นี่ใคร เป็นน้องชายเร็ว น็อกน็อก
กำลังไปค่ะ
มูฟเวอรีน มูฟเวอรีน ไอ้นี่ มูฟเวอรีน เจอดาร์ธเวเดอร์เก็บไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ
เอ้ยของอะไรวะเอ้ยผมขอ
เฮ้ยใจใจไม่ให้ ไม่ให้ อ่ะให้อันหนึ่ง พี่ใจดี
ผมขอ ไม่ได้จะเอาอันนี้ซะหน่อยจะเอา จะเอาเวนอมเข้าใจปะ
อ๋อ นี่ดาร์ธเวเดอร์กินเกราะ
แต่ไม่ทันแล้ว
ดาร์ธเวเดอร์เราแสดงว่าดาร์ธเวเดอร์เก่งกว่ามูฟเวอรีนนะเผื่อใครแบบอยากรู้ว่า
กินไปแล้ว
นี่ เฮ้ยเอ็งเอาเวนอมให้พี่หน่อย นี่มันมีมันมี
นะ
item หนึ่งด้วยครับ ที่ชื่อว่า item อะไร เนี่ย มันจะทำให้เราเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ในเรื่องเวนอมอ่ะ มันชื่อว่าอะไรนะ
พาราไซต์
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย มีคนยิง
ก็มันมันเป็นพาราไซต์จริง
มันคือปรสิต ตายตายตาย
โอ้โหแย่งอีก
อันนี้คือเกราะนะ ถ้ากินมันจะมันจะเป็นเกราะสีฟ้า เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยบอทบอทนี่
เฮ้ย คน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 น้องชายคนคนมันสวิงมาแล้ว มันอยู่ไหนอ่ะ เห็นปะเห็นปะ
เห็นเลยผมได้เห็นแต่ของดี
นั่นไงนั่นไงข้างล่างอ่ะ ข้างล่างหนึ่งตัว เห็นปะเห็นปะ
แล้วผมมันบอดพี่ชาย
เออว่ะ ไปยิงทำไมวะ นี่เป็นไลออด เออ มันคือไลออด นี่ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวขึ้นภาพให้
ไลออน
นั่นแหละ
<chuckles>
ไลออดในเวนอมอ่ะ ที่มันเป็นตัวร้ายอ่ะ ไปไปเด้งไป ดาร์ธเวเดอร์เป็นไลออด เฮ้ย น้องพี่ว่าพี่โดนว่ะ
ฮะ โดนอะไร
พี่โดนจู่โจมด้วยระเบิดเต้นเดี๋ยวเองขว้างมา เอ้าไอ้เด็กไอเด็กนี่มันเหลี่ยมนะ ผมบอกเลย
เอ้าเอาหมูป่าโอ้ยหมูป่าหายไอ้ขี้กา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 ปอบปอบ
เฮ้ย
กากาปอบปอบ
เฮ้ย
กากาปอบปอบเฮ้ยมีคนวาร์ปมาพี่ชายเจ้ามังกรกินกล้วยทอด
เฮ้ย มังกรมังกรกินกล้วยทอดอ่ะ
ใช่ใช่อร่อยดี
เอ็งนี่ไปทั่วแล้วนะ พี่จะบอกให้ มันอยู่ไหนวะ Come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน นี่ไงข้างล่างเฮ้ย
เอ้ยตกใจบอทบอทบอท
บนหัว บนหัวบนหัว บนหัว บนหัว
เอ้ยเอ้ยเอ
ก็แตกก็แตกก็แตก้ก็แตก
ย เป้งปิ้งจึกจักปังปัง
ตามล่า ตามล่ามัน นี่น้องชายตามพี่มาตามพี่มา
โอ้
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ เอ็งร่อนตามพี่มา
คุกกี้กินในการดักเลยพี่ชายผมเอาข้างข้างบนเองผมเอาข้างบนพี่ชายลงไปบนไดพี่ชายหลังหลังมีหลังมี
ช่วยพี่ด่วน ช่วยพี่ด่วน สวยน็อกน็อกน็อก
เดี๋ยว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 มันมีอีกตัวแจม
อีกตัวอยู่ตรงบ้าน อีกตัวอยู่ตรงบ้าน เห็นปะเห็นปะเห็นปะสองตัวเลย
มันอยู่อีกบ้านฝั่งนึงอ่ะ มันอยู่ตรงนี้
นี่นี่มันไปนั่นแล้วมันไปนั่นแล้วเห็นปะเห็นปะนั่นน่ะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ยนะ เราผมขอแชมป์อ่ะขอแชมป์สักครั้งหนึ่งอะ
แชมป์แชมป์แชมป์วืดหรือแชมป์เบ้า อ้าว มันก็วืดทุกอันเลยนี่หว่า
แชมเปี้ยนเออ
อ๋อ มันหนีเราไปแล้วอ่ะ ไอ้นี่บอทนะไอ้นี่บอท
เฮ้ยมันยิงผมเฮ้ยบอทตกใจหมด
ระวังนะบางทีลูกพี่มันอาจอยู่ข้างในป่าด้วยเว้ย
คุกกี้กินในกัน
เฮ้ยลูกพี่มันอยู่นี่น้องชาย ตามพี่มาตามพี่มา
ลูกนี่เป็นลูกพี่หรือลูกใครอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมันเก็บการ์ดไปชุบเพื่อนมันวะ
โอ้ยไม่โดน โอ้ยผมยิงไม่โดนเลยเล่นสักในยังไงวะ
ล่ามันล่ามันมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เฮ้ยลูกน้องมันอยู่นี่กลับมาซ้ายหนู เอ็งจะไปไหน เออเจอใครเจอใครไอ้หนูไปด้วยไปด้วย
มาจะโรยพี่หน่อยเฮ้ยมันอยู่ข้างบนข้างบนน้องชายนั่นน่ะข้างบนข้างบน
ฝั่งวงฝั่งบน
เห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็นตาบอดโทษที
เออตายซะ น่ะข้างบนมันเล็งเองอยู่ ผมไม่มี sniper ว่ะผมสู้มันยากว่ะ
เออเออเจ็บเจ็บเจ็บเออเฮ้อผมยิงมันอยู่เลยตายเฉย
อุ้ยก่อแตก
ช่วยผมหน่อยพี่ชายผมนอนหลับ
ไปอยู่ในโอ้แบทแมน
แบทแมนปะล่ะ เอ้ย เอ้ยมันยิงใครวะเนี่ย
โทษทีพี่มันแบดบอยอ่ะพี่ไม่ใช่แบทแมนอ่ะ หยอกหยอก เฮ้ยมันเล็งเราอยู่หลบหลบหน่อย
กลับนี่ เพ่นเลยผมตอนนี้
มันเล็งเราอยู่ที่ห้านาฬิกา ฟาเรนไฮต์
ห้าสิบนาที
นั่นแหละอุณหภูมิความชื้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาเซลเซียส แรงปืนสามสอง ปาดขวายิงเพื่อวางผล แตก
ไม่แตก
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ชิชหัวฮอกไกโด
เฮ้ย ฮอก ฮอกไกโดนี่มันไกลไหม
ไกลมาก เพราะมันไกโด อะไร เฮ้ย พี่โดนยิงตะกี้มาช่วยพี่หน่อยดี
มานี่เราต้องเพ่นต้องเพ่นก่อนตอนนี้ เราสู้ใครไม่ได้ตอนนี้
สู้ได้โอ้โทษทีครับผมลืมปิดเฟซ
เฮ้ยจะวิ่งไปไหนล่ะ
เฮ้ย ผมขออนุญาตปิดเฟซก่อนนะครับ อ่ะมาแล้ว
สิบสองนาฬิกาสิบห้าวาเลนไทน์
มาแล้ว อุณหภูมิความชื้น ห้าสิบสอง แรงปืน สามสิบเอ็ด ปาดขวายิงเพื่อหวังผล
วิ่งหนี
ยิง เนี่ย
หนี
น้องชายพี่โดนจากข้างหลังยิงอ่ะ
หนีไม่มียิง
เอ็งตามพี่มาหน่อยสิ นี่นี่นี่น้องชาย
เราต้องหนี
น้องชาย นี่นี่นี่ไง นี่ไงมัน โอ้ นี่ไงมัน
ไหน
แม่สาวน้อย
มัน มันม่วงหรือมันเผา
สองตัวเลย โอ้โห อุ้ยอุ้ย มันคม มันคมนะ มันคมนะ มันคมนะ
โอ้ย
โอ้โห จะตาย อู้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 
เออ ไม่ไหวจริงตอนนี้สถานการณ์ ตึงเครียด
อ่า ดาร์ธเวเดอร์โดนทิ้ง
เดี๋ยวไปเก็บเองพี่ชายใจเย็น
สองตัวนะเว้ย เอ็งไหวเปล่า โอ้โห ดูของเองโคตร เอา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 
เฮ้ย
แบทแมนเอา
เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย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 เออ
อ่า
โอเคเจอกัน
โอเค โอเคครับ เกม Fortnite ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันด้วยนะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์ครับ นี่ครับ แอดชื่อผมมาได้เลยครับ ถ้าใครอยากเล่นด้วยกัน แอดเฟซ แอดชื่อ วันนี้เราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ให้พี่ด้วย ขอบคุณครับ